มีความสุขจริงๆเลยเนี่ย วันนี้นะมีความสุขความสุข
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนโฟกัสทำไรอยู่วะ
เฮ้ย
เฮ้ยทำไรอะ
ทำอะไรเนี่ยพี่ฟิล์ม้
โอ ยโฟกัสนี่รู้ไหมว่าฟิล์มเนี่ยไม่ได้ขี่รถไฟฟ้านานมากเลยเนี่ยฟิล์มอยากจะขี่รถไฟฟ้าเล่นสักหน่อยอ่ะ
อุ้ยไม่เอาพี่ฟิล์มโฟกัสก็ไม่ได้ขี่นานเหมือนกันเนี่ยโอ้ให้โฟกัสขี่ก่อนเถอะนะ
โอ้โหโฟกัส ฟิล์มเห็นโฟกัสขี่ไปกินไปอ่ะมันไม่ถนัดหรอกงั้นฟิล์มว่านะแต่ฟิล์มขี่ให้อาสาขี่ให้แต่โฟกัสเนี่ยก็กินป๊อปคอร์นไปแบบนั่งชิลๆเอาไหมเอาไหม
จะเอาจริงเหรอโฟกัสอยากขับนะ
เออเอานะไปไปไปถอยหลังไปถอยหลังไปโอ้ยเราก็อุตส่าห์หาเลยแก้เบื่อดีนะเจอนี่พอดีเลยไป
พี่ฟิล์ม
อะไร
ขับไปหน่อยได้ไหมอะขับป๊อปคอร์นเบียดโฟกัสอะ
โอ้อะ
โอ้ยพี่ฟิล์มมันเบียดอยู่ดีอะ
เอามันได้แค่นี้ลองขี่ไปก่อนลองขี่ไปก่อนลองขี่ไปก่อน
โอ้พี่ฟิล์มมันเบียดอ้า
ไงเป็นไงมันเปล่าเฮ้ยเป็นไงเนี่ยนะแกก็กินไปชิวๆพี่ก็ขับให้เห็นไหมดีจะตายเนี่ย
พี่ฟิล์มมันชิลนะแต่โฟกัสว่ามันอึดอัดมากเลยเนี่ยโอ้ถังป๊อปคอร์นเบียดโฟกัสแล้วพี่ฟิล์มก็ไม่มีที่นั่งแล้วเนี่ย
โอ้ยอะไรเนี่ยโฟกัสแล้วถือดีไม่ได้หรือไงเนี่ยฮะมันก็เบียดหลังพี่เหมือนกันเนี่ย
พี่ฟิล์มหยุดเลยพี่ฟิล์มมาลงไปเลยโฟกัสขับเอง
โอ้ยมันจะขี่ด้วยอะแกก็กินไปสิ
โฟกัสจะขี่โฟกัสจะขี่ลงไปเลยนะ
เอางี้เอางี้ฟิล์มรู้แล้วมีอยู่วิธีหนึ่งนะที่ทำให้โฟกัสเนี่ยนั่งได้แบบชิลๆนั่งสบายๆแล้วฟิล์มเนี่ยก็ขี่รถนะให้โฟกัสเนี่ยแบบว่าได้ชมวิวรอบบ้านของเราเลย
จริงเหรอพี่ฟิล์มมันจะได้เหรอ
เอ อเอางี้งั้นนั่งอยู่นี่ก่อนรอฟิล์มก่อนนะเดี๋ยวฟิล์มมาโอเค
อะไรของพี่ฟิล์มอะ นั่งกินป๊อปคอร์นต่อดีกว่า
นี่ไงล่ะโฟกัส เป็นไงล่ะฟิล์มนะได้ทำการขยายพื้นที่นั่งให้กับโฟกัสเลยเนี่ย
พี่ฟิล์ม
ฮะ
มันจะนั่งได้จริงๆเหรอ
นั่งได้ดิอ่ะก็ลองนั่งดู
เฮ้ย
มันแข็งแรงอยู่นะเนี่ยเพราะเราเอาไว้ใช้แบบขนของใช่ไหมล่ะเออมันใช้ได้นะทุกคน
งั้น
เออ
ขอลองนั่งแล้วกันนะ
โอ้ย
โอ้ ถึงนาทีไม่ได้พี่ฟิล์ม
เออแข็งแรงดิ
เฮ้ย อึ๊บ
พร้อม
เฮ้ย
เฮ้ย
นั่งสบายจริงๆด้วยอ่ะเอ้ย
อ่ะ ว่า
ขอเตรียมตัวก่อนนะ
ได้เลย
เฮ้ยทุกคนนั่งสบายจริงๆด้วยอ่ะ พร้อมแล้วพี่ฟิล์มไปเลย
จัดไป
ว้าว
อ๋อเป็นไงล่ะโฟกัสดีใช่ไหมล่ะ
ดีมากเลยพี่ฟิล์ม ตายแล้วเราจะรอดไหมเนี่ย แต่พี่เราอุตส่าห์ไม่ตั้งนานก็ต้องนั่งเลยเนาะ
Let's go เป็นไงเป็นไง
มันมาก ฟิล์มขับนี่ก็มันเหมือนกันเนี่ยพี่ฟิล์มขับเร็วๆหน่อยได้ไหมอ่ะไม่สะใจเลยอ่ะ
ได้เลยเดี๋ยวจัดให้
ว้าว
ไม่ได้
โหพี่ฟิล์มนี่แค่นี้เองเหรอขอเร็วกว่านี้ได้ป่ะ
โฟกัสบอกนะว่ารอบนี้ฟิล์มอะเอาจริงนะ
เอาสิ
พร้อมยัง
พร้อมแล
งั้น้ไปเลย
ว โอ๊ย
โอ้ย
โอ๊
โอ้ยโฟกัสไปเลยไหมเนี่ยเฮ้ยแย่แล้วแล้วเผลอขี่เร็วไปหน่อยอะรถมันก็สะบัดโฟกัสล้มเลยโอ้ไม่น่าเล่นเลย
ย พี่ฟิล์มโฟกัสเจ็บแข
อะไรไหมเนี่ยเอาลุกก่อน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 โอ้โห
น โอ๊ย
ขอโทษโฟกัสไปเลยไหมเนี่ย
มันเจ็บไปหมดเลยอะ
แย่แล้วเราไม่น่าเล่นพี่เลนเลยโฟกัสเจ็บเจ็บเจ็บตรงไหนบ้างไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่ฟิล์มโฟกัสก็ผิดเหมือนกันนะที่พี่ฟิล์มขับรถเร็วอะ
โอ้ยไม่พี่เราฟิล์มขับเร็วเองนี่แหละโอ้ย
เจ็บไปหมดแล้วเนี่ยพี่ฟิล์มตอนนี้ลุกไม่ไหวแล้วเนี่ย
ฟิล์มว่าตอนนี้เราเข้าพักเอ้ยไม่ใช่ฟิล์มว่านั้นตอนนี้เราเข้าบ้านไปพักก่อนดีกว่านะโฟกัส
โอเคพี่ฟิล์ม
อุ้ย เพื่อนๆครับเพื่อนๆเวลาเล่นอะไรเนี่ยเพื่อนๆอย่าเล่นอะไรที่มันอันตรายเกินไปแบบนี้นะครับผมแบบนี้ก็อันตรายเนี่ย
ใช่ค่ะ อาจจะเกิดอุบัติเหตุก็ได้นะคะ
เวลาเพื่อนเนี่ยควรคิดให้ดีก่อนนะครับผมไม่ก็ถามผู้ปกครองก่อนนะว่าเล่นได้ไหมงั้นวันนี้ผมกับน้องก็ต้องขอตัวไปพักก่อนโฟกัสไหวไหมเอ้า
ลุกไม่ไหวเลย
ไม่ไหวเหรอ
ลุกไม่ไหว
ไป
<laughs>
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อเติมความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน